จากหนองจอกไปอุบลราชธานีนะคะ ขับรถเลียบคลอง สิบสาม ไปใช้ถนนปทุมธานี สามศูนย์สามห้า ค่ะ ออกไปทางหนองแคสระบุรี เส้นทางนี้ก็จะมีเต่างูตัวเงินตัวทองเดินทางข้ามถนนอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้าเราเห็นเต่าก็จะจอดแล้วก็อุ้มเต่าข้ามถนนค่ะ เดินทางช่วงบ่ายนะคะ จะมาถึงอุบลประมาณตีสามค่ะ แล้วก็เราเราก็จะจอดนอนปั๊มถึงเช้า เสร็จแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ไปซื้อกาแฟทำงานต่อค่ะ เราอยู่ที่อุบลรอบนี้นะคะ ทำงาน สี่ วัน ขากลับค่ะ ก็แวะไปทำงานที่ยโสธร บริเวณพื้นที่ที่ทำงานก็อยู่ใกล้ทุ่งนาค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อ เราจะกลับทางโคราชนะคะ ระหว่างทางกลับมาโคราชค่ะ ก็จะผ่านพระธาตุนาดูนอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็แวะเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ วันที่เราเข้าไป ทางพระธาตุเขากำลังจะจัดงานค่ะ งานจะมีขึ้นในวันถัดไป อันนี้เป็นองค์พระธาตุนาดูนนะคะ เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้มาเห็น แล้วก็มีโอกาสได้มากราบไหว้ค่ะ ตรงลานจอดรถค่ะ ก็จะมีพระปางนาคปกนะคะ ทำจากฟางถ่ายรูปมาให้ดูค่ะ มาถึงโคราชเราจะใช้เส้นทางพิเศษนะคะ เอ็ม หก เป็นครั้งแรกที่เราใช้ทางด่วนพิเศษค่ะ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแสงสวยมากค่ะ มาถึงบ้านก็จะมืดแล้วก็ขอเวลาไปนอนก่อนนะคะ ตื่นเช้ามา สิ่งแรกที่มาทำก็คือรีบมาดูต้นไม้ก่อน เพราะ เพราะต้องมารดน้ำต้นไม้ แปลงผักสวนครัวเล็กๆข้างบ้านของเรานะคะ ดูจากสภาพดินก็รู้ว่าดินแห้งมาก แต่ว่าต้นไม้ยังไม่เฉานะคะ หน้าดินแห้งก็จริงค่ะ แต่ว่าดินข้างล่างเขายังพอมีความชุ่มชื่นอยู่บ้างเนาะ ก็ไม่ได้รดน้ำสี่วันช่วงอากาศร้อนๆก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ดูสภาพดินว่ามันแห้งมากจริงๆนะคะ เพราะต้นไม้ก็ยังไม่เหี่ยวเนาะต้นหอมผักชีนะคะ บางส่วนเราเอาใส่ไว้ในลังโฟมแล้วเราก็เติมน้ำไว้ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ปลูกไว้ในกระถาง เราเอาน้ำเติมใส่ไว้ในลังโฟมนะคะ กลัวผักชีเหี่ยว นี่ก็จะเห็นว่ายังมีน้ำเหลืออยู่เนาะ แล้วก็ต้นหอมทำเช่นกันค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าต้นหอมจะเน่า เพราะว่าดินแฉะเกินไป อันนี้เป็นผักชีที่เพาะกล้าไว้ทานรุ่นถัดไป ผักสลัดค่ะ ยืดยาวไม่เหมือนอย่างที่คิดนะคะ เพราะเป็นเพราะว่าเราเพาะกล้าแล้วก็ไม่เอาออกมาโดนแสงนะคะ ต้นกล้ายืดพอเพาะจนโตแล้ว เขาก็ยืดอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ขมนะคะ เอามากินกับส้มตำอร่อยมาก เดินดูรอบๆบ้านค่ะ ก็จะเห็นว่ามะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ มีที่สุกแล้วแล้วก็ไม่สุก บางลูกก็แตกนะคะ ว่ากันว่า ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ สาเหตุที่ทำให้มะม่วงแตกก็คือ ขาดแคลเซียมแล้วก็เราให้พอมะม่วงขาดน้ำมากๆ แล้วเราไปรดน้ำจนแฉะมะม่วงผลของเขาขยายไม่ทันเลยแตกนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องห่อชมพู่แล้วเนาะ ก็เราต้องห่อนะคะในระยะเวลาที่สมควร เพราะว่าถ้าเราห่อช้าไปชมพู่ก็จะโดนแมลงวันทองเจาะนะคะ ระยะที่จะห่อก็คือระยะที่สองนับจากซ้ายมือเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นรูประฆังคว่ำเนาะ ถ้าเราห่อช้าไปกว่านั้นก็จะเห็นว่ารูปแรก มีจุดสีดำๆนั่นคือแมลงวันทองเจาะแล้ว ฤดูแล้งเราก็จะห่อช่วงระฆังคว่ำ แต่ว่าช่วงไหนที่ฝนตกใส่นะคะ แค่เกสรร่วงปุ๊บเราก็จะห่อทันที เพราะว่าถ้าห่อช้าไปก็จะโดนเจาะเช่นกัน เดี๋ยวมาเปิดที่ครอบ วาสนาเก้าชั้นไว้ค่ะ อันนี้เป็นยอด วาสนาเก้าชั้นที่น้องแมวกระโดดแล้วยอดเขาหักนะคะ เราก็เอามาปักชำไว้แล้วก็คว่ำแน่นไว้ค่ะ ผ่านไปเจ็ดวันแล้วนะคะ เมื่อสักครู่แล้วเราก็มาเปิดออกสังเกตว่ายังไม่เหี่ยวก็น่าจะรอดนะคะ อันนี้เป็นดินปลูกที่เราหมักไว้ค่ะ ครบหนึ่งเดือนแล้ว ก็คือเอาขี้วัวนะคะ ขี้หมูดินขี้วัวแล้วก็ดินทับรดน้ำให้ ชุ่มแล้วก็เอา ถุงปุ๋ยนะคะปิดทับหน้าดิน เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนหมักไว้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยสังเกตว่าหน้าอย่าให้หน้าดินแห้ง ถ้าหน้าดินแห้งแล้วก็แค่รดน้ำลงไปเนาะจนกว่าจะครบหนึ่งเดือน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะค่ะตักใส่ภาชนะไว้เพื่อเตรียมปลูก เราจะต้องเดินทางอีกรอบนึงนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมไปทำงานด้วยทุกครั้งก็คือ กระเป๋ายาชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ เวลามีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นของที่เราจะเตรียมไปทำงาน ก็จะมี อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำงานพวกเสื้อผ้าต่างๆจัดไว้ในรถนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ส่วนตัว ถ้าเราจะนอนในรถนะ สามารถจัดของพวกนี้ไว้ฝั่งเดียวกันแล้วก็นอนได้นะคะ ก่อนไปเราก็ต้องดูแลต้นไม้ก่อนนี่เราจะรดน้ำใส่อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาพวกกระถางอะไรตั้งไว้ข้างในนี้นะคะ อันนี้เป็นผักชีเนาะ ก็รดน้ำใส่รังโฟมไว้เหมือนเดิม ต้นกล้าคะน้าฮ่องกงก็เหมือนกันยืดแล้วค่ะ เพราะว่าไม่โดนแสงเนาะ เอาไว้ใต้สแลน พวกต้นหอมนะคะ เราก็จะรดน้ำ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางเนาะ ก็มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ไปรอบนี้ก็เจ็ดวันค่ะ ออกเดินทางกันนะคะ มาถึงอุบลแล้วค่ะ สิ่งที่พลาดไม่ได้ที่เรามาถึงอุบลนะคะ ทุกครั้งก็คือมากินก๋วยจั๊บยวนค่ะ ก๋วยจั๊บยวนที่อุบลที่อร่อยมากนะคะ ของเจ้าถิ่นเขารสชาติอร่อยมาก ใส่แค่พริกก็พอ มีทั้งก๋วยจั๊บน้ำใสน้ำข้นนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลย มีร้านอร่อยหลายๆร้านค่ะ ที่เราทานอยู่นี้ก็คืออยู่ในอำเภอเมืองนะคะ เส้นที่เห็นอยู่นี้ก็คือเส้นซอย เราสั่งเส้นซอยมาเนาะ ใส่แค่พริกลงไปค่ะ นั่งทานกันอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่เป็นบรรยากาศแบบนี้ อันนี้คือในตัวเมืองอุบลนะ อยู่บริเวณทางเข้าสวนสัตว์อะค่ะ น่าจะชื่อร้านก๋วยจั๊บสูตรพี่บูล ถ้าจะไม่ผิด หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปรับของค่ะ ระหว่างทางก็เจอต้นลำดวนเนาะ อันนี้คือดอกลำดวนนะคะ รับของเสร็จเราก็มาที่หน้างาน ที่ทำงานคืนนี้อยู่ที่กลางทุ่งนานะคะ อยู่เรามาทำงานที่อำเภอลำไทรค่ะ เอ้ยไม่ใช่ลำไทรโพไซลำไทรอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ ขอโทษทีค่ะ ระหว่างนั้นเราก็รอเวลาจนถึงเที่ยงคืนถึงจะทำงาน อันนี้ก็คือแมงม้าหรือว่าตั๊กแตนตำข้าวนะคะ เมื่อคืนกว่าจะเสร็จงานก็คือตีสามกลับมาถึงที่พัก ตื่นเช้ามาก็เดินทางกลับนะคะ ระหว่างทางก็จะเห็นว่าดอกสะแบงนะคะ ดอกแดงๆนะคะ ออกดอกแล้วเนาะ แต่ยังไม่ร่วงนะคะ เพราะว่าตามที่เพลงสัญญาเดือนหกบอกไว้ว่า โอ้จะดอกสะแบงเมื่อถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรยนะคะ ต้องรออีกสักพักนึง พอกระปลายฤดูแล้งเขาก็จะมีลมแล้วก็ไอ้ดอกสะแบงอะค่ะ เขาจะร่วงแล้วก็ม้วนๆๆตามลมก็จะเป็นภาพที่สวยมากเลยขับรถมาเรื่อยๆถึงปากช่องนะคะ เราก็จะพบว่ามีฝนตกเนาะ ก็กลับมาถึงบ้านนะคะ ช่วงค่ำๆเย็นๆก็พักผ่อนนะคะ ลาไปด้วยภาพน้องแมวนะคะ ที่ร้านคาเฟ่อออฟมีคาเฟ่นะคะ น้องๆน่ารักมากเลย ช่วงเสาร์อาทิตย์สามารถไปดูนะคะ เจ้าของก็จะเอาน้องแมวเนาะมาต้อนรับมาให้เรานั่งถ่ายรูปอย่างนี้นะคะ เขาจะปล่อยไว้ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ